จี้ไล่ออกนักวิชาการอาจารย์3นิ้วหนุนก้าวไกลล้มล้างลงชื่อแก้ 112 ในโลกออนไลน์นะได้มีการพูดถึงประเด็นของเหล่าอาจารย์นักวิชาการ3นิ้วนะที่เคยออกมาหนุนแก้ไขมาตรา 112 โดยบอกว่าคณาจารย์3นิ้วมากมายที่ลงชื่อแก้ 112 สมควรไล่ออกให้หมดครับ ย้อนไปเมื่อช่วง 15 มกราคม ปี 2555 นะได้มีการจัดกิจกรรมแก้ไขมาตรา 112 ที่หอประชุมศรีบูรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะเพื่อรณรงค์ข้อเสนอแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยมีการเปิดตัวคณะรณรงค์แก้ไขมาตรา 112 ซึ่งจัดทำตามข้อเสนอแนะของคณะนิติราษฎร์นะคะที่มีการลงชื่อรายชื่อของนักวิชาการและก็อาจารย์กว่า 118 คนค่ะสืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และก็พรรคก้าวไกลเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและสั่งการให้เลิกการกระทำเลิกการแสดงความคิดเห็นเพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบที่จะก่อให้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยซึ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะสรุปใจความสำคัญได้ว่านายพิธานะผู้ถูกร้องที่ 1 และก็พรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่ 2 มีพฤติการในการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเรียกร้องให้มีการทำลายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยซ่อนเร้นหรือผ่านการนำเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และใช้เป็นนโยบายหาเสียงของพรรคนะคะแม้เหตุการณ์คำร้องเนี่ยจะผ่านพ้นไปแล้วนะแต่ว่าการดำเนินการรณรงค์ให้ยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามีลักษณะดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นขบวนการโดยใช้หลายพฤติการประกอบกันทั้งการชุมนุมการจัดกิจกรรมการรณรงค์ผ่านสื่อสังคมการเสนอร่างกฎหมายเข้าสู่สภาการใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งหากยังปล่อยให้ผู้ถูกร้องทั้งสองกระทำการต่อไปย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองจึงเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 ล่าสุดค่ะในโลกออนไลน์นะก็ได้มีการพูดถึงประเด็นของเหล่าอาจารย์และก็นักวิชาการ3นิ้วที่เคยออกมาหนุนแก้ไขมาตรา 112 โดยบอกว่าคณาจารย์3นิ้วมากมายที่ลงชื่อแก้ 112 สมควรไล่ออกให้หมดครับนะคะย้อนไปนะเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่ 15 มกราคม 2555 นะคะมีการจัดกิจกรรมแก้ไขมาตรา 112 ที่หอประชุมศรีบูรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อรณรงค์ข้อเสนอแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นั่นเองนะคะโดยมีการเปิดตัวคณะรณรงค์แก้ไขมาตรา 112 ซึ่งจัดทำตามข้อเสนอแนะของคณะนิติราษฎร์นะคะซึ่งนางกิติยาอาชวนิชกุลนะคะตัวแทนคณะรณรงค์แก้ไขมาตรา 112 ระบุว่านับแต่การรัฐประหาร 2549 เป็นต้นมาสถิติการจับกุมด้วยมาตรา 112 เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเฉพาะปี 2553 มีการฟ้องร้องถึง 478 ข้อหานะคะนอกจากนี้เนี่ยความจงรักภักดียังได้กลายเป็นอาวุธสำหรับคุกคามแล้วก็สร้างความเกลียดชังในหมู่ประชาชนและความอ่อนไหวต่อมาตรานี้มักทำให้ผู้ถูกกล่าวหาถูกกระทำอย่างไม่เคารพสิทธิขั้นพื้นฐานเช่นไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะดำเนินการไต่สวนด้วยวิธีปิดลับนะคะอีกทั้งยังต้องพบกับการกดดันจากสังคมรอบข้างอย่างมากนะคะซึ่งคณะรณรงค์ดังกล่าวเนี่ยยังกล่าวอ้างด้วยว่ามาตรา 112 เนี่ยยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้สถานการณ์สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประเทศไทยเนี่ยตกต่ำอย่างถึงที่สุดนะโดยอ้างอิงรายงานเมื่อปี 2554 นะองค์กร Freedom House เปลี่ยนสถานะเสรีภาพของไทยจากกึ่งเสรีเป็นไม่เสรีนะคะส่งผลให้เราเนี่ยอยู่ในสถานภาพเดียวกับเกาหลีเหนือพม่าจีนคิวบาโซมาเลียปากีสถานแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคดีอากงนะคะนายอัมพลสงวนนามสกุลนะคะและนายโจกอร์ดอนนะได้ทำให้ชื่อเสียงประเทศไทยเนี่ยดังไปทั่วโลกนะคะจนองค์กรระหว่างประเทศแล้วก็ประเทศต่างๆเนี่ยได้มีการแสดงความไม่เห็นด้วยกับมาตรา 112 นะขณะเดียวกันเนี่ยภายในประเทศไทยนะการเรียกร้องเคลื่อนไหวให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งในบรรดาการเคลื่อนไหวนี้เนี่ยก็มีกลุ่มนักวิชาการคณะนิติราษฎร์นะได้เสนอร่างพรบแก้ไขมาตรา 112 เพื่อให้สังคมเนี่ยร่วมกันพิจารณานะคะโดยมีสาระสำคัญโดยสรุปก็คือ 1 ค่ะเขาบอกว่าให้ยกเลิกมาตรา 112 ออกจากลักษณะว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของราชอาณาจักรนะคะ 2 เพิ่มหมวดลักษณะความผิดเกี่ยวกับพระเกียรติของพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและเกียรติยศผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะคะ 3 แบ่งแยกนะการคุ้มครองสำหรับตำแหน่งพระมหากษัตริย์ออกจากการคุ้มครองสำหรับตำแหน่งพระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะคะ 4 ค่ะเปลี่ยนบทกำหนดโทษโดยไม่มีอัตราโทษขั้นต่ำแต่กำหนดเพดานโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน3ปีสำหรับการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์และไม่เกิน2ปีสำหรับราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ค่ะ 5 เขาบอกว่าเพิ่มเหตุยกเว้นความผิดกรณีแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต 6 เพิ่มเหตุยกเว้นโทษกรณีข้อความที่กล่าวหานั้นเนี่ยได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความจริง แล้วก็การพิสูจน์นั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ แล้วก็7นะคะห้ามบุคคลทั่วไปกล่าวโทษผู้ที่ทำความผิด ให้สำนักราชเลขามีอำนาจเป็นผู้กล่าวโทษเท่านั้นแทนพระองค์นะสำหรับการผลักดันรณรงค์ครั้งนี้เนี่ยต้องการรวบรวมรายชื่อประชาชนนะคะ 10,000 รายชื่อ โดยตอนนั้นเนี่ยจะรณรงค์โดยคณะรณรงค์ 112 หรือครก.112 นะคะซึ่งการรณรงค์นี้เนี่ยใช้เวลา 112 วันนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะไม่มีการเปิดเผยรายชื่อแต่ในเครือข่ายสังคมออนไลน์นะได้มีการเปิดเผยรายชื่อคณะรณรงค์แก้ไขมาตรา 112 หรือว่าครก.นะคะซึ่งจากการเรียบเรียงเนี่ยก็พบว่ามีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย118 รายชื่อนะนำโดยนายชาญวิทย์เกษตรศิรินะอดีตอธิการบดีและอาจารย์ประจำสาขาวิชาประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็อีก7นิติราษฎร์ด้วยค่ะ